ปี สองพันยี่สิบสี่ เกษตรไทย ห้า พืชหลัก ข้าวมันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ยางพาราอ้อย ควรทำอย่างไรให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ซึ่งจากการประเมินพืชเกษตรหลักได้แก่มันสำปะหลัง ข้าว ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และอ้อยนะครับ ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นอย่างมากนะครับ แต่รายได้สุดต่อครัวเรือนเกษตรนะครับกลับต่ำลง ในขณะที่กลุ่มพืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนนะครับกลับสร้างรายได้สุดต่อครัวเรือนและเกษตรกรได้มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรของไทยโดยเฉพาะเกษตรห้าพืชหลักนะครับ จึงได้ออกมาชี้แนะแนวทางให้กับเกษตรกร เพื่อที่จะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งภาคเกษตรนะครับมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทย ซึ่งคิดเป็น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับ สร้างการจ้างงานกว่า สิบสองจุดสอง ล้านคน คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแรงงานรวมทั้งประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาคเกษตรในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เติบโตค่อนข้างต่ำนะครับ มีการขยายตัวเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับการเติบโตของเศรษฐกิจภาพรวมทั้งประเทศ ที่ขยายตัวเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ดังนั้นนะครับ โจทย์ใหญ่สำคัญที่สุดของประเทศนะครับ ก็คือการทำอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้ภาคเกษตรนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทย ซึ่งเป็นประชาชนฐานใหญ่ของประเทศนะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค ให้มีรายได้เติบโตมากขึ้น เพื่อยกระดับกำลังซื้อของภูมิภาคให้สูงขึ้นด้วยนะครับ จากการศึกษาโครงสร้างภาคเกษตรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ได้แก่รายได้ต้นทุนการผลิตรวม พื้นที่เพาะปลูก จำนวนครัวเรือนเกษตรกร พบนะครับว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา มูลค่ารายได้ภาคเกษตรนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านล้านบาทต่อปีนะครับ แบ่งออกเป็นรายได้จากพืชไร่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีจำนวนครัวเรือนเกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกจำนวน เก้าจุดห้า ล้านครัวเรือนนะครับ แบ่งเป็นพืชไร่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ากลุ่มพืชไร่นะครับ จะสร้างมูลค่ารายได้ภาคเกษตรมากกว่า แต่หากพิจารณารายได้สุทธิของครัวเรือนเกษตรนะครับ พบว่ากลุ่มพืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนนะครับ จะให้รายได้สุทธิมากกว่าพืชไร่ โดยกลุ่มพืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนนะครับ ได้แก่เงาะทุเรียนมังคุด ลำไยลิ้นจี่ ยางพารา รวมถึงปาล์มน้ำมันนะครับ และกระเทียมหอมแดง และหอมหัวใหญ่นั้น สร้างรายได้สุทธิเฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อปีนะครับ ในขณะที่กลุ่มพืชไร่นะครับ ได้แก่มันสำปะหลัง ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลือง สับปะรด และอ้อยนะครับ รายได้สุทธิเฉลี่ยต่อครัวเรือนเท่ากับ แปดหมื่นแปดพันหกร้อย บาทต่อปีเท่านั้นนะครับ โดยจะเห็นได้จากภาพรวมภาคเกษตรของไทยนะครับว่ามีการจัดสรรทรัพยากรที่ดินและแรงงาน เน้นไปที่การเพาะปลูกพืชไร่ซึ่งสร้างรายได้ต่อครัวเรือนเกษตรที่ค่อนข้างน้อยกว่าพืชอื่นๆนะครับ ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่านะครับ มูลค่ารายได้เกษตรกรไทยนั้นก็จะกระจุกตัวอยู่ใน ห้า พืชเศรษฐกิจของไทยนะครับ ซึ่งมีการใช้จำนวนพื้นที่เพาะปลูกมาก แต่กลับสร้างรายได้สุดต่อครัวเรือนเกษตรน้อยนะครับ เมื่อพิจารณา ห้า พืชเศรษฐกิจหลักของไทยนะครับ ได้แก่มันสำปะหลัง ข้าวยางพารา ปาล์มน้ำมันและอ้อยนะครับ ก็พบว่า มูลค่ารายได้คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เกษตรกรรวมนะครับ โดยใช้พื้นที่เพาะปลูกคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทำการเพาะปลูกรวมทั้งประเทศ และมีครัวเรือนเกษตรกรนะครับทำการเพาะปลูกมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเกษตรกร เก้าจุดห้า ล้านครัวเรือนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อพิจารณารายได้สุทธิต่อครัวเรือนเฉลี่ยต่อปีของ ห้า พืชเศรษฐกิจ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็พบนะครับว่าอยู่ในระดับที่ไม่สูงนักเมื่อเปรียบเทียบกับพืชไม้ผล ไม้ยืนต้นและพืชสวนนะครับ โดยพืชเศรษฐกิจหลักที่ให้รายได้สุดเฉลี่ยต่อครัวเรือนเกษตรกร อันดับแรกก็คือปาล์มน้ำมันนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อปีนะครับ รองลงมานะครับเป็นข้าวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบหก บาทต่อปี อันดับสามนะครับเป็นมันสำปะหลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบแปด บาทต่อปีนะครับ อันดับสี่นะครับยางพารานะครับ อยู่ที่ติดลบ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทต่อปีนะครับ และอ้อยนะครับอยู่ที่ติดลบ สามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อปีนะครับ ซึ่งสาเหตุที่รายได้สุทธิต่อครัวเรือนของเกษตรกรของพืชเศรษฐกิจหลักไม่มากนะครับ ก็เนื่องมาจากนะครับ การสร้างรายได้สุทธิต่อไร่นั้นน้อยนะครับ ราคาสินค้าเกษตรกลุ่มดังกล่าวนั้น ยังถูกกำหนดโดยกลไกตลาด ซึ่งเป็นไปตามอุปสงค์และอุปทานของตลาดโลกนะครับ และมีคู่แข่งมากทำให้รายได้สุทธิของครัวเรือนเกษตรกรไทยค่อนข้างต่ำและผันผวนนะครับ ซึ่งแม้ว่าเกษตรกรนะครับ จะใช้พื้นที่เพาะปลูกมาก แต่ก็สร้างรายได้สุทธิต่อครัวเรือนได้น้อย เป็นเหตุนะครับ ให้ภาครัฐนั้นต้องใช้งบประมาณเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นด้านต้นทุนและการประกันราคาขั้นต่ำเป็นประจำทุกปีนะครับ และจากการประเมินรายได้สุทธิต่อไร่ของพืชแต่ละชนิด ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และนำมาเปรียบเทียบกับการใช้ทรัพยากรที่ดิน และแรงงานในการเพาะปลูก ก็พบนะครับว่าพืชเศรษฐกิจให้รายได้สุทธิต่อไร่ค่อนข้างต่ำ อย่างเช่นนะครับ ปาล์มน้ำมันสร้างรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบห้า บาทต่อไร่ มันสำปะหลังนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยสิบสอง บาทต่อไร่ ข้าวนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ อ้อยอยู่ที่ติดลบ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก บาทต่อไร่นะครับ และยางพารานะครับ อยู่ที่ติดลบ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทต่อไร่นะครับ ซึ่งมีครัวเรือนเกษตรกรเพาะปลูกจำนวน แปดจุดสามแปด ล้านครัวเรือนนะครับ และใช้พื้นที่เพาะปลูกรวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ล้านไร่นะครับ คิดเป็นพื้นที่เพาะปลูกเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด ไร่ต่อครัวเรือนนะครับ ในขณะที่พืชไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชสวนนะครับ ได้แก่เงาะ ทุเรียน มังคุด ลำไย ลิ้นจี่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน กระเทียม หอมแดง และหอมหัวใหญ่นะครับ สร้างรายได้สุทธิต่อไร่ได้มากกว่าพืชเศรษฐกิจนะครับ โดยมีรายได้สุทธิเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อไร่นะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าการเพาะปลูกพืชของไทยนะครับ ยังกระจุกตัวอยู่ใน ห้า พืชเศรษฐกิจ ที่ใช้ทรัพยากรที่ดินและแรงงานมากนะครับ แต่สามารถสร้างรายได้สุทธิต่อไร่ได้น้อยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพืชชนิดอื่นๆนะครับ โดยแนวทางและกุญแจที่สำคัญที่จะทำให้ภาคเกษตรของไทยนั้นเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ ก็มีแนวทางดังต่อไปนี้นะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับได้แก่มันสำปะหลังข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันและอ้อยนะครับ ที่สร้างมูลค่ารายได้ให้กับประเทศมากนะครับ แต่กลับเป็นกลุ่มพืชที่สร้างรายได้สุทธิต่อไร่ให้เกษตรกรค่อนข้างต่ำ ดังนั้นนะครับ ภาครัฐภาคเอกชน และเกษตรกรนะครับ ควรร่วมมือกันจัดการตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ อย่างเช่นนะครับ การพัฒนาต้นน้ำในด้านการผลิต เริ่มตั้งแต่การวางแผนการเพาะปลูกอย่างเป็นระบบนะครับ โดยวิเคราะห์อุปสงค์และอุปทานของพืชแต่ละประเภทนะครับ เพื่อที่จะได้วางแผนการผลิตที่สมดุลไม่มากหรือน้อยเกินไปนะครับ และสนับสนุนนะครับ ให้เกษตรกรนั้นรวมกลุ่มกันทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้น และสามารถลดต้นทุนลงนะครับ ดังจะเห็นได้จากผลประเมินโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่พบว่าการรวมกลุ่มของเกษตรกรทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ เก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดต้นทุนได้ถึง เจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรนั้นได้รับกำไรต่อไร่เพิ่มนะครับ นอกจากนี้นะครับ การรวมกลุ่มกันนั้นก็จะทำให้มีอำนาจต่อรองในการขายและจัดซื้อวัตถุดิบนะครับ โดยในส่วนของภาครัฐนะครับ จะต้องเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการพัฒนา อย่างเช่นนะครับ การให้ความรู้การเพาะปลูกที่ถูกต้อง สนับสนุนให้เกษตรกรนำเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Smart Farming นะครับ มาปรับใช้ในการเพาะปลูก และการสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนนะครับ ในส่วนของการพัฒนาปลายน้ำนะครับ ในด้านการตลาด ภาครัฐนะครับ ควรอำนวยความสะดวกให้ภาคเอกชนสร้างตลาดสินค้าเกษตรอย่างบูรณาการนะครับ โดยจัดให้มีจุดรับซื้อที่เป็นราคากลาง สร้างศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรในพื้นที่นั้นๆนะครับ หรือว่า เอ ดี ซี นะครับ แบ่งเกรดสินค้าเกษตรอย่างมีมาตรฐาน เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรพัฒนาการเพาะปลูกที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงภาครัฐนะครับ ควรส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในพื้นที่ สร้างธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดำเนินการเป็นโซนอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปนะครับ เพื่อให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรของชุมชน ซึ่งจะช่วยสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับ การดำเนินการอย่างบูรณาการนี้นะครับ จะทำให้พืชเศรษฐกิจหลักมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในตนเองนะครับ ซึ่งจะไม่เป็นภาระด้านงบประมาณยามที่ราคาตลาดโลกตกลงนะครับ ในส่วนของพืชไม้ผลไม้ยืนต้นและพืชสวนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มพืชที่สร้างรายได้สุดต่อไร่ต่อครัวเรือนเกษตรกรนั้นสูงนะครับ แต่มีครัวเรือนเกษตรกรเพาะปลูกไม่มาก และใช้พื้นที่เพาะปลูกน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ เกษตรกรที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ ห้า พืชหลักนะครับ ควรพิจารณาการจัดสรรพื้นที่เพาะปลูกบางส่วนนะครับ มาทำการเพาะปลูกพืชดังกล่าว เพื่อที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งนะครับ และในส่วนของภาครัฐนะครับ ควรสนับสนุนให้ความรู้เกษตรกรในการเพาะปลูกพืชกลุ่มนี้ด้วยนะครับ และควรมีการจัดสรรงบประมาณในการพัฒนาทรัพยากรแหล่งน้ำกระจายออกไปให้ทั่วถึงตามพื้นที่ที่มีศักยภาพ สร้างความร่วมมือกันทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงเกษตรกรนะครับ ครับจากปัจจัยต่างๆทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ถ้าหากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงเกษตรกรเองนะครับ สามารถทำได้นะครับ นั่นก็ย่อมส่งผลที่จะทำให้ภาคเกษตรของไทยนะครับ โดยเฉพาะเกษตรห้าพืชหลักเศรษฐกิจนั้นนะครับ ก้าวไปได้ไกลกว่าเดิมในปี สองพันยี่สิบสี่ ในยุคที่สภาพอากาศแปรปรวนเช่นนี้นะครับ และถ้าหากว่าทำได้นั้นนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภาคเกษตรในระดับภูมิภาคให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ และนั่นก็ย่อมทำให้เกษตรกรเองนะครับ ก็สามารถมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเอง คลิปนี้สวัสดีครับ